สุกแล้วข้าวสุกแล้ว
ไปลง ครับมีเหลี่ยมมัน
5 นาที5 นาที
แล้วขึ้นไปมันก็จะมีเหลี่ยม เฮ้ยถ้าไม่ตีเป็นหน่อยหรอกมันโกงกัน ถ้าตีเป็นนาที3 นาทีใหม่ๆให้ลอง3 นาที
โอ้ <laughs> ได้ พอดีเลยตัวปั๊ม น้องค่ายพอดีเลยน้องค่าย หนักปะ
นี่ไป ทำยังไงเสียเปรียบเวลาปรับ เร็ว ขี่คอหน่อยบัสขี่คอหน่อย คอหน่อยไปวนลงมา ไม่ต้องแพ้ไป เขามาขายเราต้องกินหมู เร็ว ขี่คอขึ้นมา สงสารสงสารสงสารเมื่อเขาก็เป็นคน
คนแล้วมัน
เฮ้ยเร็ว เร็วบัสเร็ว งอมแล้วงอมแล้ว
3 นาที3 นาที
น้อยก็ได้กินแล้วเร็ว3 นาทีเองเร็ว ไปเดี๋ยวไปตีกระสอบอีก5 นาที ไป พอไหม5 นาที เร็วไป
จับไปเร็วตีเร็ว
ไป บัสเร็วบัส ต้องดึงแล้วกูได้เห็นแล้วไปเร็ว
เวลาเทรนเนอร์ปั๊มเนี่ยมาเนี่ย ไอ้เก่งนะฉีดนะ
ฉีดนะ
ทายาอยู่ไปเช้า
ไอ้นักมวยไทยนักมวยไทยเทรนเนอร์กินแทน
นาดุลเราบอกว่าวันพระเนี่ยห้ามดื่มเด้อเมื่อเด้อนาดุลเราบอก นาดุลเราบอกว่า วันพระเนี่ยห้ามบ่ได้ดื่มครับ วันนี้ไม่ดื่มนะครับวันนี้วันพระใหญ่ครับงดนะครับ
ไปเร็ว ฮึดหน่อย2 นาทีเร็วฮึดหน่อยฮึดหน่อย ไปเร็ว ทำเวลาให้หน่อยหนึ่ง3 นาที
คุณเขาว่าอะไรเนี่ยปล่อยเขาให้ผมนะ
บรรยากาศที่ค่ายนะครับตอนนี้ก็ ไม่ดื่มนะครับ
เออ3 นาที3 นาที
เร็วเร็ว
พักพร้อมนี่พอดีพักพร้อมกัน
เอาเร็ววัดโอ้โหยึดใจเลย เหมือนจิตถึงเนี่ย
เสือพยัคฆ์นะครับ หลังจากลงแล้วก็ไปต่อนะ
ว่า มันบ่กินหยังเลย มันกินหยังมันกินแล้วมันไปบวนมุนมวนออก แต่มันก็นั่งดมเดี๋ยวมืออื่นจับแขนจับขากลางอ่อนปากงัดงัดงัด
บอแท่งเกลือตัวเขาน้ำเกลือ บ่กินน้ำแข้งของน้ำเกลือเอาเข็มใหญ่ๆแม่เบอร์ฉีดใกล้ไหม
มื้อนี้ถือว่ารอดไปแต่ว่ามื้ออื่นนี่บ่รอดเนี่ย
กวาดเข้าปากขวดนึงแล้วปิดดังไว้อัดปากไว้ มิดดังนี่เลยก็กิน สำลักครับ <laughs>
เร็ว
2 นาที
สองที
เดี๋ยวทีเดียวไอ้ลูกนาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวเร็ว เฮ้ยมึงเอาไอ้บ้านหลุมสองทีไปเลย
อ๋อ
สองทีเลยพอเลยเฮ้ยมึงงำ สองทีไปเลยสองทีเหลี่ยมนะไม่เอาขาขานะเหลี่ยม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 
เยี่ยมแบบไหน
บนเวทีใส่เหลี่ยมหน่อยอย่า
บ่ขัดขาเรียมเนี่ย
มึงจะเหลี่ยมได้ก็พี่เหลี่ยมได้ เร็ว
อ่ะพี่ทอน
ลงไป
อ่ะ
เรียนแบบมงคลบ่
อีเหรอ
สองทีไปเลยสองที
นักตีขาไก่
ลงเลยไปเลยโอ้ยเบื่อ
เออตีเขายุ่งเงี้ยเพราะขึ้นไปเวทีมาตีเขาเงี้ย
ไป รอตีกระสอบ5 นาที เร็วเร็วเร็ว สองทีเองอุ้ยมึงเอาอะไรมากมาย ไม่มึงใหญ่สองทีแล้วนี่
จากนี้เป็นแขนเนี่ย
เร็ว
กดเงี้ย
ออกแขนหน่อยออกแขนหน่อย ถ่ายบัตรเอาถ่ายเนี่ยเอามึงหล่นมึงเพิ่มมึงสามเลยสามนะ
โอ้ยอย่าตกเด้อฝน
เร็ว
นี่บังอยู่ไหม
แม่นครับ
ยานได้มันเดียว
กำลังมากครับผม
จับเวลาจับเวลา5 นาที5 นาทีจับเวลาด้วยแต่ตีเป็นร้อยดิโกงโกง เออ เอาเป็นนาทีไปเลย ไอ้ลงเร็วสองทีเองโอ้ย
1 นาที 1 นาที
แต่เพิ่งกินเยอะนะกินรองท้องเฉยๆเดี๋ยวมีเนื้อย่างสุกี้อยู่นะ
เร็วเร็วเร็วไป โอ้โห เร็วดิ
ไม่ได้ยิน
เอาที่ไหนกันไหนเร็ว ที่ไหนกันไหนเอา ที่ไหนกันไหนเอาสองทีเอง
เล็กน้อยมากิน
สองทีมึงเลยต่ำตัวอีก5 นาที
หามลงแอล
ได้เบิร์ดได้เบิร์ดเอาเลย
เอาวิธีไหนกันไหน
เออว้าย
เฮ้ย ยัง ไป อย่าหัวกันนะมึงเร็วเร็ว สองทีเองเร็ว ลงเลยสองที
ลมละร้อยลมละร้อยลมละร้อย เอาลมละร้อยอัดฉีดลมละร้อยไปให้ลมได้ให้ร้อยหนึ่งเด้อ
เร็ว
เอาลมละร้อยลมละร้อยสองลมเอ้ยเอ้ย100เอาเที่ยวเที่ยวลมละร้อยเด้อลมละร้อยลมพี่อัดฉีดตัวเอา100ผ่านไป อีกหนึ่ง อีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งล้ม โอ้ส่งขึงขังเลยวะโอ้ย ต้องสู โอ้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยล้มมาเนี่ยล้มมาเนี่ย
ล้มแล้วนะ เข้าถึงกินแล้ว เอา
สอบว่ามือมาเถือกมือมาเถือก
ผู้ใดเห็นลมในสนะเลยเนี่ยเอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยไหลแล้วราคาไหลแล้ว
อีกหนึ่งล้มหนึ่งล้ม
30 วิเมตร30 วิเร็ว30 วิ30 วิ
ระวังเด้อขาเดียวนี่ไปเลยเด้
เร็ว ไปเร็วเร็วทีเดียวอีกที
เรียกไปจับบ่น่ะ
จับแบบมีนครับ อันนี้ได้2 นาทีแล้วครับ
ทีเดียวเราไปเนี่ยไม่ได้แรงแล้วเนี่ยเริ่มได้แรงแล้วไป
ล้มละร้อยล้มละร้อย อีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งล้ม
ไปเร็ว
โอ้ย เอา ไอ้อัน รับรางวัลนะครับ รับอันขีดไป20,000 บาทครับ
มาสอบดูอยู่ก็สั่น ไป เร็วเร็วเร็ว
พัก
ไปเข้าไปมาเลยมาเลยมา เจ้า ย่างติดโควิด
ผู้ใดงานตีห้องเรียน
เว้ย
บรรยากาศที่ค่ายนะครับ วันนี้ก็มี อาหารนะครับ กุ้ง ปลาหมึก หอยนางรมนะครับ แล้วก็ มี เนื้อย่างนะครับ โอ้ น้ำซุปนะครับ
พี่เขาแกล้งพี่เขาแกล้งเขาโพส